สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นการคุยเล่นสบายๆนะครับตอนที่หมอเจมส์คุยกับน้องส้มหลังจากรักษาสิวเสร็จน้องส้มมีคำถามอย่างหนึ่งอยากถามคนไข้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
คือคือตอนนี้เห็น ad สิวใช่ไหมคะบางที่ก็โฆษณาว่าแบบเออยิงไม่กี่ครั้งเนี่ยหายก็เลยสงสัยว่าแบบ มันต่างยังไงกับเครื่องที่ที่เราทำแบบจริงหรือเปล่าแบบ
ยิงยิงไม่กี่ครั้งแล้วหายนี่หายสนิทหรือว่าหายกี่เปอร์เซ็นต์หรือหายกี่ปี
อืม อืมจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่บางที่ก็การันตีว่าแบบเออสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สี่ครั้ง หายขาด หายแน่นอนนี่เหรอ
ไม่ หายอ่ะได้คำว่าหายอ่ะก็เลยคิดว่าแบบเออในความเข้าใจเราก็คือแบบน่าจะหาย
อืม อันดับแรกในโลกของสิวมันไม่มีคำว่าหายขาดสิวคือสุขภาพผิวมันจะมีแค่คำว่าสงบ
อืม
กับอาการดีขึ้นมากนะครับซึ่งโดยทั่วไปก็เราจะตีค่า success ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยเป็นสิวร้อยเมตรก็ หายไปสักเก้าเมตรเอ้ยเก้าสิบเมตรแล้วเคยเป็นหนองทุกเม็ดก็อาจจะเป็นสิวแค่อุดตันธรรมดา
อืม
อันที่สองคือว่าตอนนี้มันจะมีเลเซอร์ตัวใหม่ที่ เคลมว่ายิงต่อมไขมันแล้วหยุดวงจรสิวนะครับ
อืม
ก็ต้องตอบว่าอาจจะใช่ถ้าสิวนั้นเกิดจากต่อมไขมัน แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ใช่นะ คือสิวเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากตั้งแต่ฮอร์โมน
อืม
เพศวัยอายุภูมิคุ้มกันกรรมพันธุ์และโรคประจำตัวแต่สิ่งที่หมอเจอจริงๆก็คือว่าโรคของรอยแดงเส้นเลือดที่เกิดต้นที่เกิดผิวอักเสบหรือฝ้าเลือดหรือรอยแดงเยอะมากวันนี้มาดูหน้านี้กันนะครับเขาเรียกว่า
อืม
rosacea like acne ก็คือโรคที่หน้าแดงเนี่ยทำให้เกิดสิวอักเสบเหมือนกับสิวเป๊ะเลยแต่ไม่ได้เกิดจากไขมันนะ
อืม
คือหน้าจะแดงเป็น ผิวหนาคล้ายๆกับผิวเปลือกส้มอันที่สองคือผิวจะเป็นน้ำมันเหมือนกันแต่หน้าแดงทั่วๆโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรูขุมขนก็ก้ำกึ่งว่าจะเป็นสิวน้ำมันละ ไอ้สามคือจมูกจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ คล้ายๆกับผิวมะกรูดก็จะเป็นหนังไหนอันที่สี่คือตาแดงตาแห้งอันนี้คือ
อืม
rosacea ถ้ามีอาการเนี่ยเราไปวินิจฉัยว่าเป็นสิวที่ต้องรักษาต่อมไขมันยิงสามครั้งสี่ครั้งหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองปีอาจจะผิดทาง
อ
อาจืจะผิดทางเพราะคนละเรื่องกันแต่เป็นสิวเหมือนกันสิวคืออักเสบติดเชื้อ
ม
ก็เหมือนถังขยะ แต่
อืม
สาเหตุเกิดจากอะไรต้องวินิจฉัยถูกต้องก่อน
อืม
ในการที่สิวจะหายได้ก็ต่อเมื่อสิวเนี่ยต้องเกิดจากไขมันล้วนๆนะ
อืม
ซึ่งจะยิงแล้วหายสนิท หายสนิทคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองถึงสาม ปี สองถึงสาม ปีและ ใน paper ที่เขาชอบเทียบกันนะครับเขาเทียบกับการกินยา คุมต่อมไขมันในกลุ่ม Roaccutane หรือ isotretinoin หรือที่เราเรียกว่า Roac หรือ Acnotin หรือเป็นยาที่กลุ่มวิตามิน เอ ซึ่งก็จะไปยับยั้งให้ต่อมไขมันเนี่ยฝ่อ เขาเชื่อว่าถ้าไขมันมันไม่อักเสบไม่อุดตันก็จะลดได้
อืม
แต่ที่หมอเจอปัญหาในคลินิก ที่เจอเลยคือสิวอักเสบเรื้อรังอุดตันและเหมือน rosacea และเป็นหน้าแห้งด้วยหน้าแดงด้วยและ
อืม อืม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 
กิน Roac มาแล้ว
อืม
สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีไม่เห็นผล แล้วเครื่องเนี่ยดันไปเทียบกับ Roac
อืม
คือเทียบประสิทธิภาพดีเหมือน Roac หรืออาจจะดีกว่าแต่ไม่ต้องกินยาคำถามคือถ้าเกิดเขากินยาเขายังไม่ได้ผลเนี่ยมาเลเซอร์เนี่ยจะตอบสนองไหม
อืม ก็ไม่
ก็อาจจะไม่ก็ผิดทางแต่ว่าค่าถ้าสมมติว่าเลเซอร์หนึ่งมันสัก
อืม
สามพัน ห้าพัน เต็มที่หมื่นหนึ่ง จะลองยิงก็ได้แต่ถ้ามันแพงกว่านั้นแนะนำว่าต้องเริ่มจากการวินิจฉัยที่ถูกต้องก่อน
อืม อืม ที่บอกว่าแบบสี่ครั้ง ภายในสองปีคือ สิวมันจะหายแค่สองปีแล้วกลับมาอีกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นสิวที่เกิดจากต่อมไขมันมันจะทำให้ต่อมไขมันเนี่ย
อ๋อ
ที่มันเคยเป็นพูๆเนี่ยตีบ
ตีบ
ตีบแล้วก็ตันไปเลยพอเขาเชื่อว่าถ้าเกิดสิวที่เกิดจากต่อมไขมันเนี่ย
อืม
เมื่อไม่มีไขมันสะสมก็จะไม่เข้ากระบวนการอักเสบ ถ้าเกิดจากต่อมไขมันแต่ถ้ามันไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
เนาะอันที่สองคือคนไข้เนี่ยสับสนมากว่าอย่างเงี้ยเรียกสิวไหม
สำหรับถ้าถ้าเกิดยึดตามประสบการณ์อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิวที่เกิดจากแบบ
อืม อันนี้ไม่ใช่สิว
อืม
อันนี้เขาเรียกว่ารอยแดงจากสิว
อืม
คือสิวหายอักเสบแล้วมีเม็ดขึ้นเม็ดเดียวจริงๆเม็ดเดียวคือเม็ดสิวที่เหลือเป็นแผลเป็นจากสิว
อืม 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 อ
หรือเรียกืว่ารอยแดงหมดเลย
ม
การรักษาด้วยการทำต่อมทำลายต่อมไขมันเนี่ยรอยแดงยังอยู่
อืม
เพราะถือว่ามันไม่มีการอักเสบมากขึ้นหรือน้อยลงมันแดงของมันมาตั้งนานแล้ว
อืม
ไอ้ที่ประโยชน์คือเม็ดนี้
อืม
สมมุติเรารักษาเสร็จหน้าแดงๆเนี่ยก็จะกลายไปเป็น rosacea ที่ ที่จะเป็นหน้าอย่างเงี้ย รอยแดงๆยังอยู่
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าแผลเป็นจากสิวเป็นรอยแดงแล้วก็ต้องรักษาด้วยการใช้เครื่องรักษารอยแดงหรือเส้นเลือดก็จะในกลุ่ม เอ่อ vascular laser หรือ excelv plus หรือจะเป็น V laser หรือจะเป็น dual yellow หรือจะเป็น gold laser ทั้งหลายแหละ ก็สรุปว่าอาจจะใช่ถ้าสิวเนี่ย เกิดจากต่อมไขมันล้วนๆและอาจจะใช่ถ้าคนไข้ไม่ได้ไม่ได้เคยกินยามาก่อน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นต่อมไขมันแล้วกินยามาแล้วไม่ได้ผล แล้วเลเซอร์เนี่ยเทียบประสิทธิภาพจากการกินยาเป็นหลัก
อืม
กินยาแล้วไม่ได้ผลเลเซอร์นี้ก็ยังไม่ชัวร์
อืม
นะครับก็ ก็ปรึกษาดีๆว่าคุณหมอเนี่ยตรวจร่างกายก่อนว่า คิดว่าเป็นไขมันใช่ไหมนะครับ
อืม
คิดว่าเลเซอร์แล้วมันจะหายไหมสุดท้ายเลยคือถ้าเกิดคนไข้มีรอยแดง กับสิวปนกัน หายทุกเม็ดไหมหรือหายแค่เม็ดนี้กับ
อืม อืม
เงินที่ลงทุน
อืม
สุดท้ายเลยวินิจฉัยถูกใช่ไหมถ้าวินิจฉัยถูกรักษาถ้ายังไม่ชัวร์ก็ต้องหาสาเหตุให้เราวินิจฉัยก่อนเพราะถ้าเราไปทางที่ถูกผลลัพธ์ต้องได้
ถ้าเป็นสิวอย่างที่ส้มเคยเป็นล่ะคะมันคือจากต่อมไขมันไหมหรือว่ามันมาจากสาเหตุอื่น
จริงๆไขมันก็ตันด้วยแต่ว่า
อืม
ในเทคนิคการยิงก่อนจะมีเทคโนโลยีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองหกเนี่ยมันมีการ adapt วิธีการยิงเยอะมากก็คือการใช้เอ็น
อืม
ดี เอ็กซ์ ทั้งหนึ่งสองสี่และห้าสามสองเนี่ยพยายามปรับ ให้รักษาต่อมไขมันได้
อืม
ได้ อาจจะผลไม่ได้สูงเท่าเขาแต่ว่า ด้วยราคาที่ถูกกว่า ทำได้มากกว่าสุดท้าย
อืม
ส้มก็หาย
อืม
ส้มเป็นมาหลายปีก็หายที่นี่ได้แต่จะบอกว่า
อืม
ถ้าส้มอุดตันแต่ไม่ได้เกิดจากไขมันล่ะ เกิดจากผิวขาดน้ำ
อืม
เกิดจากภูมิคุ้มกันตกอ่ะก็ใส่ใส่ภูมิคุ้มกัน เกิดจากผิวที่มันผิวบางแล้วเห่อง่ายล่ะ
อืม
แล้วรอยแดงที่เกิดทิ้งจากรอยล่ะ แล้วจากหลุมสิวล่ะ ที่มันเป็นแบบเราต้องมาปรับโครงสร้างผิวกันใหม่
นั่นสิ
ก็เรียกว่า resurface ถ้าเราไม่ได้ปรับตรงนี้ล่ะ
อืม
เราจะหายไหมต้องตอบว่า อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ซึ่ง
อืม
การคุยกับคุณหมอและการวางแผนที่ถูกต้องคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะ
อืม
คอสค่อนข้างแพง จ่ายตังค์แล้วอยากให้ได้ผล
อืม
นะครับมีคำถามเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่ง topic ที่เป็นไฮไลท์ในการรักษาสิวในปัจจุบันนะครับ ถ้าวินิจฉัยถูกเราจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง แต่ว่าถ้ายังไม่ถูกต้องผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยที่ถูกต้องสำคัญที่สุดในการรักษา ขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ เสร็จแล้ว